ข้อที่สี่ อย่าพึงนุ่งห่มผ้าอย่างคฤหัสถ์ นั้นมีอธิบายอย่างไร ตอบ มีอธิบายว่า ห้ามนุ่งห่มเครื่องนุ่งห่มของคฤหัสถ์ เช่น กางเกง เสื้อ ผ้าโพก หมวก ผ้านุ่ง ผ้าห่มสีต่างๆ ชนิดต่างๆ และห้ามอาการนุ่งห่มต่างๆ ที่ไม่ใช่ของภิกษุ ข้อที่ห้า ภิกษุแม้ล่วงละเมิดพระวินัยแล้วไม่ต้องอาบัติ ได้รับการยกเว้นทุกสิกขาบท ได้แก่ภิกษุประเภทไหนบ้าง ตอบ ได้แก่ ภิกษุบ้าคลั่งจนไม่มีสติสัมปชัญญะ ภิกษุเพ้อจนไม่รู้สึกตัว ภิกษุกระสับกระส่ายเพราะมีเวทนาคร่าจนถึงไม่มีสติ ข้อที่หก เปลือยกายอย่างไรต้องอาบัติถุลลัจจัย อย่างไรต้องอาบัติทุกกฏ ตอบ เปลือยกายเป็นวัตร เอาอย่างเดียรัจฉีต้องอาบัติถุลลัจจัย เปลือยกายทำกิจแก่กันเช่น ไหว้ รับไหว้ ทำบริกรรม ให้ของ รับของ และเปลือยกายในเวลาฉัน ในเวลาดื่มต้องอาบัติทุกกฏ
คือในช่วงแรกๆเนี่ยคนรอบข้างพูดกับแม่เขาว่าดูสิลูกพิการแล้ว
ข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ด อาทิพรหมจริยกาสิกขากับอภิสมาจาริกาสิกขาต่างกันอย่างไร ตอบต่างกันดังนี้ อาทิพรหมจริยกาสิกขา ได้แก่ ข้อศึกษาอันเป็นเบื้องเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ อันได้แก่ พระพุทธบัญญัติที่ทรงตั้งไว้เป็นพุทธอาณาเป็นสิกขาบทอันมาในพระปาติโมกข์เป็นข้อบังคับ โดยตรงที่ภิกษุจะต้องประพฤติปฏิบัติโดยเคร่งครัด ส่วนอภิสมาจาริกาสิกขาได้แก่ข้อศึกษาอันเนื่องด้วยอภิสมาจาร คือมารยาทอันดีที่ทรงบัญญัติหรืออนุญาตไว้ อันมานอกพระปาฏิโมกข์เป็นขนบธรรมเนียมอันดีงามของหมู่คณะที่ควรประพฤติ ข้อที่แปด มีพระบัญญัติข้อหนึ่งว่า อย่าพึงนุ่งห่มอย่างคฤหัสถ์ อย่าพึงห่มผ้าอย่างคฤหัสถ์ในกรณีที่ ภิกษุถูกโจรชิงผ้านุ่งห่มไปหมด พึงปฏิบัติอย่างไร จึงจะถูกต้องตามพระวินัย ตอบ พึงปิดกายด้วยวัตถุอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นการชั่วคราว โดยที่สุดแม้ใบไม้ก็ใช้ได้ ห้ามมิให้เปลือยกาย ข้อที่เก้า มีข้อกำหนดในการไว้ผมยาวของพระภิกษุอย่างไร ในการโกนผม ภิกษุใช้กรรไกรแทนมีดโกนได้หรือไม่ ตอบ ไว้ได้เพียงสองเดือนหรือสองนิ้วเป็นอย่างยิ่ง ในการโกนผม ภิกษุใช้กรรไกรแทนมีดโกนไม่ได้ เว้นไว้แต่อาพาธข้อที่สิบ ในกายบริหารมีข้อปฏิบัติ เกี่ยวกับหนวดและคิ้วไว้อย่างไร ตอบ เกี่ยวกับหนวดมีข้อปฏิบัติไว้ว่า อย่าพึงไว้หนวดไว้เครา คือต้องโกนเสมอ ห้ามไม่ให้แต่งหนวดและห้ามไม่ให้ตัดหนวดด้วยกรรไกร เกี่ยวกับคิ้ว ไม่ได้วางหลักปฏิบัติไว้ แต่พระสงฆ์ไทย นิยมโกนพร้อมกับผม การที่สิบสอง บริขารบริโภค หนึ่ง สังฆติ บาตร ประคตเอว มีด มีดโกน เอ้ย เข็ม มีดโกน อย่างไหนจัดเป็นบริขารบริโภค อย่างไหนจัดเป็นบริขารอุปโภค อุปโภค ตอบ สัง สังฆติ บาตร ประคตเอว จัดเป็นบริขารบริโภค
สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุกหมวดหมู่ ส่งฟรีทั่วไทย ดาวน์โหลดแอปแล้วช็อปเลย
เข็มมีดโกนจัดเป็นบริขารอุปโภค เข็มมีดโกนนะฮะจัดเป็นบริขารอุปโภค ข้อที่สอง บาตรที่ทรงอนุญาต ให้ใช้มีกี่ชนิด และกี่ขนาดอะไรบ้าง ตอบบาตรที่ทรงอนุญาตให้ใช้มีสองชนิด คือบาตรดินเผา สุมดำสนิท สอง บาตรเหล็ก ขนาดบาตรที่ทรงอนุญาตให้ใช้มีสามชนิดคือ หนึ่ง บาตรขนาดเล็ก จุข้าวสุกแห่ง ข้าวสารกึ่งอา ละหกะ คือ สองคนกินเหลือ สามคนกินไม่พอ สอง บาตรขนาดกลางจุข้าวสุกแห่งข้าวสารนาลีหนึ่งทะ นาน คือกินได้ห้าคน สาม บาตรขนาดใหญ่จุข้าวสุกแห่งข้าวสาร ปัฏฐะหนึ่งคือกินได้สิบคน บริขารแปดมีอะไรบ้าง จัดเป็นบริขารบริโภคและบริขารอุปโภคมีอะไรบ้าง ตอบ มีไตรจีวรคือผ้านุ่งห่มและผ้าทาบ บาตรประคตเอว เข็มมีดโกน และผ้ากรองน้ำ ไตรจีวร บาตรประคตเอว รวมห้าอย่างจัดเป็นบริขารบริโภค เข็มมีดโกนและผ้ากรองจัดเป็นบริขารอุปโภค ข้อที่สี่ ภิกษุผู้ได้รับเสนาสนะของสงฆ์ ให้เป็นที่อยู่อาศัยควรเอาใจใส่รักษาเสนาสนะนั้นอย่างไร ตอบควรเอาใจใส่รักษาดังนี้ หนึ่ง ไม่ทำให้เปรอะเปื้อน สอง ชำระให้สะอาด สาม ระวังไม่ให้ชำรุด สี่ รักษาเครื่องเสนาสนะ ห้า ตั้งน้ำฉัน น้ำใช้ไว้ให้มีพร้อม หก ของใช้สำหรับเสนาสนะ หนึ่ง อย่านำไปใช้ที่อื่นให้กระจัดกระจาย ห้า ผ้าสำหรับทำจีวรนุ่งห่มนั้นทรงอนุญาตไว้กี่ชนิดอะไรบ้าง ตอบ ทรงอนุญาตไว้หกชนิดคือ หนึ่ง โขมะ ผ้าทำด้วยเปลือกไม้ สอง กัปปาสิกะ ผ้าทำด้วยฝ้าย สาม โกไสยะ ผ้าทำด้วยใยไหม สี่ กัมพละ ผ้าทำด้วยขนสัตว์ ยกเว้นผมและขนมนุษย์ ห้า สานะ ผ้าทำด้วยเปลือกป่าน หก พังคะ ผ้าที่ทำด้วยของห้าอย่างนั้นอย่างใดอย่างหนึ่งปนกัน